เตรียมตัวไว้อยู่แล้วพกร่มมาจากบ้านคาดการณ์นะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีแบบฝนตกเป็นอิทธิพลพายุฤดูร้อน
ไปก่อนในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวเรื่องนี้บอกเลยว่างานนี้ช่วยกันเก็บ
ก็มีโอกาสเจอเจอได้ก็พกร่มมานะคะแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ
อย่างไวเลยค่ะ
เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ตอนแรกเป็น ผู้ประกาศข่าว หลังจากนั้นเป็นผู้ประสบภัย กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวค่ะใครอยู่ถนนพหลโยธินช่วงบริเวณสวนจตุจักรสะพานควายน่าจะคุ้นเคยกับภาพนี้นะคะเพราะว่าฝนตกทีไรน้ำขังรอการระบาย ไม่ใช่สิ่งที่เหนือความคาดหมายเราก็เจอเจอกันมาตลอดหลายปีนะคะอาจจะระบายได้เร็วบ้างระบายได้ช้าบ้างไม่ใช่ว่ากรุงเทพมหานครไม่ทำอะไรนะทุกคนเขาก็ขุดลอกคูคลองจุดไหนที่เป็นปัญหาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการทั้งวันทั้งคืนขุดลอกคูคลองกันไป
มา
สามพัน กว่ากิโลเมตรดูแลเรื่องของแม่ค้าที่ต้องมีถังบำบัดน้ำเสียมีบ่อบำบัดน้ำเสียพยายามจัดการแล้วแต่เมื่อฝนตกหนักๆภาพที่เห็นมันก็เป็นประมาณนี้นะคะ